สวัสดีครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับ เอามื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เอา ศูนย์อยู่เด้อบัดนี้ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็ เด็กๆก็มาทำงานนำ ไปลุยครับ โอ้กวดดินเด้เดี๋ยวเอามาซอยซอยกัน ซอยกันทำ ดีแล้ว อ้าวนี่แหละครับมื้อนี้กับมื้อวานนี่ก็มีแมคโครมาเลยครับพอดีบ่ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายครับโทรศัพท์ห่างนะครับซ่อมอยู่ร้านแต่ตอนนี้ไปเอามาแล้วครับ แมคโครมาปรับหน้าดินให้นะครับครับ นี่ล่ะพอลงก็มาแต่งอีกรอบนึงนะครับเอาไปเบิ่ง ลงถังแซกไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้ วานนี้ก็มาเจาะท่อเจาะอิหยังไว้ นี่ นี่ลงถังแซกไปแล้วเทพื้นอย่างดีเลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็แยกถนนอยู่ครับแยกพันได้แล้วดอก
ปอ ตอ
นี่ครับงูสร้างก็จับเยี่ยมนะครับพอดีผมกับปาดถังอันท่อไฟด้วยครับ ในเพิ่นนะครับตอนนี้ผมก็เลยออกมาด้านนอก มาปาดด้านนอกก่อนกับกีตาร์นี่แหละ คุณ พอลงเอิญไปทัดเราก็แยกอยู่พูนนะครับแยกว่านนี่มือหนึ่งบ่ทันได้พอเครื่องเลยนะครับเพราะว่า มันหนา เครื่องแข็งครับแข็งก็สุด แข็งคักว่าไงซะ ดินกับแกนนะครับเอา เอาไปเตรียมเคียงมือมาปาดอันนี้ก่อน เบิ่งกีตาร์ถาเลยครับพอกีตาร์ถา ไปเล่นคนนั้นตลกให้พ่อดีปานยังไง เอาครับคลิปนี้แล้วกันครับฝากเป็นคลิปโฆษณานะครับฝากกดไลค์นะครับนี่ เด็กๆมาทำงานนำนะครับนี่ อุ้ยพูดเว้าเป็นนะครับเว้าเก่ง พูดเพิ่นไปบ่ไปบ่ฮืออยู่นี่